เปิดไฟเปิดไฟโอเคนะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเราจะได้กลับบ้านมีกินนมนอนนะครับนั่งดูการ์ตูนแล้วก็นอนนะครับเราจะรีบออกไปจากที่นี่สักทีนะครับ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮียซับอุ้ย ไอ้เชี่ยมึงลงมายังไงวะ ไอ้เชี่ยนี่มัน สงสัยสัตว์ตะคอนแม่งจะลงมาทำปล่องไฟแล้วแม่งโดนเผาไอ้เฮีย ของขวัญกูเลยของขวัญกูจะเอารถเบนซ์เย้ กูจะเอาเบนเทนเอาเบนเทน ไม่เอาเบนเทนไม่กู และนี่ก็เป็นทางลับไปสู่นรกนะครับ นรกที่แท้จริงเนี่ยเปิดประตู นรกที่แท้จริงอยู่ข้างหน้าเรานี่เอง นะครับ อย่านะเว้ย อย่านะเว้ยเบย์ shit เฮียไม่เปิดเปิดกูบอกให้เปิดมึงเปิดดิวะ เปิดเปิดสัตว์ แม่งไม่เปิดนะฮะ วิ่ง เชี่ยแม่ง Holy crap bitch เชี่ยนี่มึงหลอกกู3 รอบแล้วไอ้เชี่ยมึงหลอกกู3 รอบแล้วนะ No.